ในความยุ่งเหยิงก็ยังมีหวัง โดย แอกเนส ลี ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ ฉันมุ่งหน้าไปที่ประตูทางเข้าด้านหลังที่ใช้สำหรับทีมนมัสการ เพราะฉันมาสายและก็ยากที่จะหาที่นั่ง ฉันมองไปเห็นที่ว่างตรงกลางของแถวสุดท้าย ฉันเลยจำเป็นที่จะต้องรบกวนคนที่นั่งอยู่ เพราะต้องเดินแทรกเข้าไปในแถวนั้น การกระทำเช่นนี้ ฉันรบกวนผู้คนที่จดจ่ออยู่กับพระเจ้า ในระหว่างที่ผู้นำนมัสการกำลังอธิษฐานอยู่ จากบ้านของฉันเดินไปที่คริสตจักรแค่เพียงไม่กี่นาที แต่ฉันก็ไม่มีวินัยพอที่จะตื่นตรงเวลาเลย ฉันเตือนตัวเองให้ตื่นเช้าและออกก่อนเวลาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็แทบจะไปทันเวลาไม่ได้เลย แต่จริงๆแล้ว ฉันคิดบ่อยครั้งว่าฉันสามารถออกจากบ้านได้สายอีกสักนิด โดยการเดินเร็วเพื่อชดเชยเวลา แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น วันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น ฉันตระหนักได้ว่า ฉันเริ่มพลาดที่จะไปให้ทันเวลาเริ่มนมัสการ ฉันเริ่มที่จะโกรธตัวเองและรู้สึกผิดที่ไม่สามารถไปนมัสการพระเจ้าตั้งแต่เพลงแรกได้ ยิ่งไปกว่านั้น ฉันรู้สึกแย่ที่ไปรบกวนสมาชิกคนอื่น ระหว่างที่ทุกคนกำลังนมัสการอีกด้วย สักพักทีมนมัสการก็เล่นเพลงความดีของพระองค์ ในท่อนคอรัสนั้นร้องว่า ตลอดชีวิตของฉัน พระองค์ทรงสัตย์ซื่อ ตลอดชีวิตของฉัน พระองค์ทรงแสนดี ด้วยลมหายใจที่ฉันมีอยู่ ฉันจะร้องถึงความดีของพระองค์ คำร้องเหล่านี้นั้นได้เตือนใจฉันว่า ผู้ที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ยอห์นบทที่สี่ ข้อยี่สิบสี่ ถ้าหากฉันร้องเพลงว่าพระเจ้าดี ภายในใจและจิตวิญญาณของฉันนั้นคงต้องเข้าถึงพระองค์ ไม่เช่นนั้นการร้องเพลงของฉันจะเป็นการร้องที่ว่างเปล่า ดังนั้นฉันเลยอธิษฐานว่า พระเจ้า ลูกกำลังรู้สึกแย่กับตัวเองตอนนี้ โปรดช่วยขจัดสิ่งที่กำลังหลบซ่อนอยู่ เพื่อที่ลูกจะสามารถจดจ่ออยู่กับพระองค์ เมื่อฉันเริ่มที่จะคิดถึงความดีของพระองค์ในชีวิต ฉันนึกถึงค่ำคืนที่มืดมนเหล่านั้น ที่ฉันเคยประสบในช่วงที่ฉันทุกข์ใจกับชีวิตการแต่งงาน เวลาที่ฉันได้ทำทุกสิ่งให้วุ่นวาย เพราะอารมณ์ที่ไม่ดีของฉัน พระเจ้าทรงเห็นฉันผ่านคืนวันนั้น และพระคำของพระองค์ช่วยทำให้ฉันเข้มแข็งพอที่จะเผชิญหน้าในแต่ละวัน พระองค์พิสูจน์แล้วว่า พระคุณของพระองค์นั้นเพียงพอแล้วสำหรับฉัน เนื้อเพลงพาฉันวนกลับไปสู่ความทรงจำเหล่านั้น และฉันรู้สึกว่าพระองค์กำลังพูดกับฉันอีกครั้งว่า เรารู้ว่าเจ้าจะพลาด ลูกเอ๋ย นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เรามา เมื่อใดที่เจ้ากำลังสงสัย ให้เจ้านึกถึงความทรงจำดีๆ ที่เรามีร่วมกัน เมื่อฉันทำชีวิตแต่งงานยุ่งเหยิง พระเจ้าทรงช่วยเหลือฉันผ่านอารมณ์ที่ไม่ดีของฉัน และฟื้นฟูชีวิตแต่งงานของฉัน พระเจ้าทรงสามารถจัดการความยุ่งเหยิงเหล่านี้ของฉันได้ และจะทรงช่วยเหลือในการพ่ายแพ้ต่อเนื้อหนัง และการไปโบสถ์สายอย่างต่อเนื่องของฉัน ในขณะที่ฉันยอมจำนนในจิตใจอย่างเงียบๆ และขอบคุณพระเจ้าสำหรับการให้อภัย และพระคุณของพระองค์ที่ทรงฟื้นฟูฉัน ความโกรธที่ฉันรู้สึกนั้นก็หายไป แม้ว่าการไปโบสถ์สายในเช้าวันอาทิตย์ อาจดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับบางคน ฉันกลับมีประสบการณ์กับพระคุณของพระเจ้าที่เต็มล้นในเช้าวันนั้น เมื่อฉันสารภาพและยอมจำนนกับพระองค์ในเรื่องการมาสาย แม้ว่าฉันจะมีข้อบกพร่องและพลาดในหลายๆเรื่อง ก็ไม่มีสิ่งใดขัดขวางพระเจ้าได้ และพระองค์ยังคงทรงเขียนเรื่องราวความช่วยเหลือเหนือข้อผิดพลาดของฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า พระองค์ไม่เคยดูถูกก้าวเล็กๆของฉันในการเติบโตเพื่อเป็นเหมือนพระองค์ อันที่จริงฉันได้รับการเตือนมากยิ่งขึ้นให้จดจ่อกับนิมิตของฉันในพระคริสต์ และพึ่งพาพระองค์เพื่อที่จะเอาชนะข้อบกพร่องของตัวเองและมุ่งสู่ความบริสุทธิ์ ในขณะที่ฉันทำสิ่งเหล่านี้ พระเจ้าจะทรงเปลี่ยนฉันให้เป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น การตระหนักถึงเรื่องนี้กระตุ้นให้ฉันอธิษฐานอีกครั้งว่า พระเจ้า โปรดทรงช่วยให้ลูกเห็นแก่พระองค์มากขึ้น และเห็นแก่ตัวเองน้อยลง การอธิษฐานเช่นนี้กระตุ้นให้ฉันดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ และค่อยๆช่วยให้ฉันเอาชนะปัญหากับการไปโบสถ์สายในเช้าวันอาทิตย์ เมื่อใดก็ตามที่ฉันถูกล่อลวงให้กลับไปมีนิสัยเก่าๆ ฉันนึกถึงพระเจ้า ผู้ที่ทรงช่วยให้ฉันพ้นจากความอับอายและการถูกลงโทษ แล้วสิ่งนี้จะช่วยให้ฉันจดจ่อกับพระองค์และความดีของพระองค์ โดยอาศัยการพึ่งพาพระวิญญาณ ที่จะช่วยให้ฉันตัดสินใจในทางที่พระองค์จะยินดี ฉันไม่อยากที่จะไปสายอีกต่อไป โดยที่ไม่มีเหตุผลที่ดีพอ